วันที่ 26 ตุลาคม 2566 เวลา 10:30 น.ดร.นุชากร มาชมารนรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลก โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมหอโหวดร้อยเอ็ด
แล้วเสร็จ 98% แล้วครับ จริงๆเราต้องส่งให้สมาคมวันที่ 30 เดือนตุลานะครับ แต่วันนี้ผมทราบจากผอกองช่าง ของเทศบาลท่านผอพัฒนพงศ์ว่า วันนี้น่าจะแล้วเสร็จ 100% นะครับ เหลือพรุ่งนี้สิ่งที่เกินจาก 100% คือทาสีครับ เดิมทีไม่มีในนี้ แต่ว่าทางเทศบาลก็เลยทาสีให้ท่านนะครับ เพราะว่า จะได้กลมกลืนกับทางประตูสาเกตกับ เวที กับหอโหวตนะฮะก็จะทาสีเป็นสีน้ำตาลในกรอบคงใช้เวลาสักวันสองวันคงเสร็จ
เป็นเสาเดี่ยวที่มีกล้องแต่ละจุดคือมีฝักบัวสี่หัวนะครับซึ่งจะเป็นรูปแบบ เป็น outdoor เพราะว่าทางสมาคมว่าฝรั่งไม่ค่อยอาบนะครับอาบน้ำใน
เราควรจะได้ มาพูดคุยกันเพื่อ ความพร้อมสมบูรณ์ที่สุดนะครับในการที่ จังหวัดร้อยเอ็ดเราได้ มีโอกาสนะครับได้เป็น เจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน กีฬาระดับโลก ระดับประเทศระดับ อาเซียนระดับเอเชียนะครับแต่คราวนี้เป็นการจัดระดับโลกก็ สมควรที่เราจะได้เตรียมพร้อมให้มากที่สุดนะ